ดูไซส์มันขนาดไหนครับ
ไซส์ใหญ่อะเนี่ย
นี่ตัวใหญ่มาก
นี่ไซส์ใหญ่สุดเลย
ตอนนี้ก็คือเรา ร่อนเอา ขี้เลื่อย
เรื่อยออก
ออกไปเพื่อเอาไป
ทำปุ๋ยเห็ดปุ๋ยอะไรแล้วแต่
ทำเห็ดฟาง
เห็ดฟาง
นี่มานู่นแล้ว นู่นเต็มรูเลย
มองไม่เห็นเลย ไม่เห็นนะครับ
ใหญ่ ใส่เอาใส่ปากเลย ครับ
<laughs>
นี่เป็นไอยุงเฮ้ยเป็นไอยุงใส่จริงเนี่ย
ยุงใส่โอ้เนี่ยหนังลง
ใหญ่
นี่นะเฮีย
ไซส์ใหญ่นี่
ไซส์ใหญ่
โอเค
เป็นตะยุงเฮียเฮียดูดูใส่ปาก
ดู อันนี้อะไร อ๋ออันนี้เราไปทำเห็ดนะครับ เป็นปุ๋ยเป็นเห็ด นี่ทำเห็ด ไอตัวใหญ่เมื่อกี้เอาไปบิน อันนี้ไปทำเห็ด ส่วนตัวเนี้ยตัวเล็กเนี่ย ให้ไก่ให้ไก่ครับนี่ให้ไก่ครับ ตัวนี้ให้ไก่ อันนี้เป็นอาหารไก่ นี่คืออาหารไก่ นี่มันก็ไม่เล็กหรอกใหญ่ไปเริ่มเหมือนกันแหละ
นี่ไปร่อนอีกทีนึง
นี่ โอ้แต่ว่าบังเอิญมีเยอะ
ไปร่อนสองที
นี่ไงออกมาหมดเลยนี่ แต่เนี่ยทำเห็ดครับนี่เห็ดฟาง
มีอะไรงามครับเนี่ยปุ๋ยอย่างดีสุดยอดปุ๋ยเลยเนี่ย
สุดยอดปุ๋ยใส่ต้นทุเรียนด้วย ต้นทุเรียนด้วย